ไปกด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 
อุ้ยมีชุดใหม่เลย
กด กดหน่อยครับพี่ท่าน
โหแต่เยี่ยมมากเลยอ่ะ
พี่ท่านครับกดหน่อยครับกดไปเร็วๆนั่นแหละสวย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาชนะเองน้องเกมเนี้ย
สี่ปีที่รอคอย
เออไอ้นั่นไอ้เชื้อถาได้เป็นนายกปะ
อืม
กูจะรู้ไอ้เหี้ย
สี่ร้อยก็สี่
กูจะบ้าตาย มับ มับ อาจจะไม่ช้ำเหมือนแต่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงกัน ไม่รู้รู้สึกว่าช่วงนี้กูยิงไม่โดนอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยได้เล่นแล้วมั้ง
ตั้งแต่ฮาวีก็ไม่ค่อยได้เล่น
อืม อ่ะนี่ไง <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยิงโดนสักเท่าไหร่เลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยิงโดนแต่ก็ยิงโดนอยู่เมื่อกี้ พันยาแป๊บเอ้ากำลังพันยาเลยเมี่ยง ที่มันเป็นภูมิยาอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนอยู่ตรงรถอะเพื่อนเห็นไหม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 สวยครับ
อ่ะยิงหัวเฉย
ไอ้โอ้โหกำลังจะโม้เลย กูตี
อ้าวก็ได้เอ็ม
ใส่ยิงหัวเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรอะเนี่ยอันนี้มันคืออะไรข้างบน
อ่ะ เอาเพื่อนเพื่อนเออเอาของเพื่อนอ่ะ
ทำไมวะ
แค่แค่โชว์ให้ดูเฉย
ว่าเพื่อนซื้ออะไรนะ
เออ
เพื่อ เพื่ออะไรดูเอาอันนี้เอาก็ได้โมเดลเอาก็ได้ว่ามันซื้อปืนอะไรมา กูจะบ้า
ก็มันเรื่องของเขาว่า
อย่าเล่นเอ็ม พี ห้า วะไม่มีอ่ะ
ตอนตอนจะเล่นมันจะไม่มีเพชรแต่ตอนที่ไม่เล่นมันจะมีมันขึ้นมาห้า
โอ้ไม่เจ็บ เฮ้ยขวา ไม่โดน ข้างกำแพงสองตัว ป่าซ้ายป่าซ้าย โอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนวะ เฮ้ยเข้าหัวร้อยห้าเก้า ช้าดิ สวยครับไอคนยิงไม่ได้คิวไอคนคิวไม่ได้ยิงจริงจริง อุ้ยอู้ตัวนึงอีกตัวนึงตัวนั้นจะตายแล้ว ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย วิถียืนงัดกับสองหนึ่ง เฮ้ยเข้าหัวร้อยนึง นี่ไงเสร็จโจร ยิงมั่วๆโดนหัวเฉยเลย
ดี บี เอส ขอบคุณนะอะไรวะ
ไม่เลย เมื่อกี้ยิงมั่วๆโดนหัวเฉย เดี๋ยวนี้คนมันยังเล่น skin monster กันอยู่ปะ
ที่อะไร
skin เนี่ย skin monster เนี่ย
กินไหน
เนี่ย skin เนี่ย มองไม่เห็นหรอกมึงต้องดูเครื่องมึง
ของกูไม่ได้โหลด
skin ที่มันเป็นลายม่วงม่วงฟ้าฟ้า skin monster ของ
ไอ้มันแจกฟรีนะ
เอ็ก เอ็ม อะ เอ็ก เอ็ม แปด อะ เอ้ยจะตายโอ้นิดนึงเพื่อนสวยซุปหน่อยครับ รู้นะว่ามันจะมาแต่รูดไว้ก่อนขนาดมันขนาดเปิดก่อนนั่นน่ะ เกาะหายไปเกือบครึ่งนึง ไหวปะวัยรุ่น เฮ้ยสวย
ยู เอ็ม พี
เอ็ม อี ป่ะว่า เอ็ม อี ได้ เอ็ม แน่เลย เกมไวเกมไว เกมไวว่ะที เกมไวว่ะ ทำไมเกมไวจัง
เดี๋ยวมันก็คอยดูตอน ขอหอมหน่อย
เกมไวเกมไว
เฮ้ยคืนนี้ดีกว่า เพราะว่าเรามีสเกลฟรี
เคสกูสั่งไปเกือบครึ่งเดือนยังไม่มาเลยเคสกูอะ
ปกติ
มันบอกว่ามาจากต่างประเทศอะไรวะ
ปกติ
สั่งไปเกือบครึ่งเดือนอะยังไม่มาเลย
ปกตินะ กูเจ็ดวันก็ได้แล้วนะ
กูครึ่งเดือนแล้วยังไม่มาเลยเนี่ย เฮ้ยไม่โดน แล้วใครแม่งปาระเบิดมาวะ
กูไป กูไม่ได้
เฮ้ยเจ็บเจ็บตัวนั้นเจ็บ โอ้ มันเปิดผมครับ เข้าหัวไปดิ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บไอวอลแบบอือหือ ไอวอลอีกลูกไม่ทัน ไอวอลอีกลูกไม่ทันไอทีข้างบนโคตรเจ็บอะจะตายหมดแล้ว
ไหนวะ อ๋อเจอละเจอแม่หนึ่งตัว
ช่วยผมที ช่วยผมอ่ะ คือตี แต่มันเจ็บจริงนะเว้ยตัวข้างบนอะ
โอ้มันเจ็บแต่ว่า
ไหวไหมน้อง
ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยได้ไงเจอแล้ว
โคบโคบยิงเออซ้ำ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 
โอ้ยที่อะไรวะนะหัวแตก
หัวเตก กอซ่า กอซ่าว่ะกอซ่าว่ะ
เดี๋ยวนะกูมีของอัพฟรีแล้ว นี่ S
กอซ่าแล้วกัน
ยูดี อัพปืน
เออขอปืนหน่อยดิ
ไม่มีตังค์จ้า
เดี๋ยวเร็ว กูมีแค่กอซ่ากระบอกเดียวไม่ได้ขอปืนชาร์จหน่อย
ไม่มีจ้า กูมีปืน ยู เอส ดี ก็บอกเดียวจ้าตอนนี้
โอ้จนอย่างวะเฮีย
ปืนนี้มันยิงทะลุไอวอลได้ด้วยนะจ๊ะ
จนทั้งในชีวิตจริงและในเกมน่าเศร้าจริง
พูดถึงใคร
อะไร damage กูพัน
ทันนิดนิด
พันหก กูได้แค่นี้เองเหรอ
อุ้ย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 น่ากลัวแล้วกูโดนยิง
อะไรวะ
ได้เลย
มึงจะให้มันยิงทำไมอ่ะ วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนเนี่ยครับ อุ้ยโอ้เกือบตาย ช่วยด้วย โอ้โหโคตรเจ็บอะไอ้นั่นอะ แล้วมันโดดขึ้นโดดลงทำไมวะ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ข้างบนตัวเดียวข้างบนตัวเดียว ข้างบนตัวเดียวข้างบนตัวเดียว ข้างบนตัวเดียว ข้างบนตัวเดียวซาดดิซาดซาดเจ้านี้ต้องซาดสวยเพื่อน บูยาไปแยกย้าย